ช่างคะลุงช่างคะพื้นปูนบ้านน้ำซึมเข้ามาใช้อะไรดีคะ
อันนี้ยากที่สุดแล้ว คือถ้ามันซึม ทะลุพื้นชั้นล่างขึ้นมาหมายความว่า หนึ่งบ้านคุณระดับค่อนข้างต่ำ แรงดันน้ำใต้ดินดันขึ้นมาได้ จริงๆการป้องกันมันต้องไปป้องกันทางด้านที่น้ำเข้า แต่เราลงไปทำไม่ได้แล้ว เพราะนั้นไอ้กันข้างบนเนี่ยบอกนะว่าแทบจะกันไม่ได้เลย ต่อให้คุณบอกว่าไปซื้อรูปซิลไปซื้อกันซึมมา ผมไม่อยากให้ทำเพราะมันเสียของเสียเงิน เพราะว่า โอกาสที่จะป้องกันได้มันน้อยมากนะครับ เพราะมันต้องไปกันข้างล่าง คือคำตอบมันคือแบบมันแทบจะหาทางแก้ไม่ได้ เพราะเป็นธรรมชาติที่ระดับมันต่ำและน้ำมันดันขึ้น ก็เอาเป็นว่าต้องคอยดูคอยใช้วิธีว่าอาจจะต้องคอยเช็คคอยทำกับ หลบเลี่ยงเรื่องของที่มันจะเสียหายนะครับ เนื่องจากน้ำที่มันซึมขึ้นนะครับ คงเป็นฤดูกาลแหละไม่ได้ซึมตลอดหรอกนะฤดูที่น้ำใต้ดินสูงก็ต้องมีปัญหาคุณก็ต้องเตรียมแก้ไขไว้ แต่ป้องกันผมว่ายากนะครับ ถ้าไม่ยกระดับพื้นขึ้นหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่อยากให้ไปเสียเงินเปล่าๆกับวิธีการที่มันไม่ได้ผลเท่านั้นเองนะครับ